ราคารับซื้อหัวมันสดณโรงแป้งจังหวัดนครราชสีมาล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออนุญาตเริ่มที่เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อำเภอเมือง สองบาทแปดสิบสอง ถึง สาม บาทต่อกิโล ปักธงชัย สองบาทแปดสิบ สตางค์ต่อกิโล สีคิ้ว สองบาทแปดสิบห้า สตางค์ถึง สองบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโล หนองบุญมาก สองบาทแปดสิบ สตางค์ถึง สาม บาทต่อกิโล คอนบุรี สองบาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโล เสิงสาง สองบาทเก้าสิบห้า สตางค์ถึง สามบาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโล พิมาย สองบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโล ด่านขุนทด สองบาทเก้าสิบ สตางค์ถึง สาม บาทต่อกิโล ขามทะเลสอ สาม บาทต่อกิโล ชุมพวง สองบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโลค่ะ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อำเภอเมือง สองบาทสี่สิบสอง สตางค์ถึง สองบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโล ปักธงชัย สองบาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโล สีคิ้ว สองบาทหกสิบ ถึง สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโล หนองบุญมาก สองบาทห้าสิบ ถึง สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโล คอนบุรี สองบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโล เสิงสาง สองบาทห้าสิบห้า สตางค์ถึง สองบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโล พิมาย สองบาทหกสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ด่านขุนทด สองบาทห้าสิบ สตางค์ถึง สองบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโล ขามทะเลสอ สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโล ชุมพวง สองบาทหกสิบห้า สตางค์ต่อกิโลค่ะ ถัดมาเรามาดูราคากากแห้งนะคะ โคราชอำเภอเมือง สี่บาทหกสิบ สตางค์ถึง สี่บาทแปดสิบ สตางค์ต่อกิโล ชลบุรีอำเภอเมือง สี่บาทห้าสิบ สตางค์ถึง ห้า บาทต่อกิโล ราคามันเส้นนักโกดังผู้ส่งออกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยุธยานครหลวงท่าเรือบางไทรราคาอยู่ที่ เจ็ดบาทสามสิบ ถึง เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลัง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากพี่ๆน้องๆกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย